ที่สุพรรณบุรีค่ะพ่อเมืองสุพรรณบุรีค่ะก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจโรงเรียนต่างๆนะคะพร้อมกับกำชับรักษามาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ โดยนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปพร้อมด้วยนายอำเภอสองพี่น้องและเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลทุ่งคอกก็ได้เข้าตรวจเยี่ยมศูนย์เด็กเล็กเทศบาลตำบลทุ่งคอกและโรงเรียนวัดทุ่งคอกอำเภอสองพี่น้องค่ะหลังจากปิดการเรียนการสอนเนื่องจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่โดยเน้นย้ำให้คุณครูและนักเรียนทุกคนค่ะปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า ทั้งการสวมใส่หน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือว่าสบู่รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่และเนื่องจากโรงเรียนอยู่ในพื้นที่ชายขอบก็ขอให้ตรวจสอบการเดินทางของนักเรียนและผู้ปกครองด้วยค่ะให้หลีกเลี่ยงการไปยังแหล่งชุมชนด้วยการใช้แอปพลิเคชันไทยชนะและหมอชนะค่ะและที่สำคัญก็คือการตรวจคัดกรองเด็กที่มีจากที่มาจากพื้นที่อย่างเคร่งครัดค่ะเพื่อที่จะร่วมกันป้องกันตนเองให้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ยังมีแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้นค่ะดังนั้นนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชนจังหวัดสุพรรณบุรีจึงยกเลิกการตั้งด่านคัดกรองโดยให้ใช้ชุดเคลื่อนที่เร็วและการคัดกรองในชุมชนหมู่บ้านเป็นการทดแทนค่ะ